เริ่มต้นกันเลยกับคณะที่หนึ่งค่ะ คณะนิติศาสตร์ เป็นคณะที่ได้รับความนิยมในการเข้ามาเป็นลูกพ่อขุนนะคะ และที่ผ่านมาตั้งแต่รุ่นที่หนึ่งจนถึงปัจจุบันนี้ ผู้ที่สำเร็จการศึกษาจากคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหง สร้างชื่อเสียงให้กับมหาวิทยาลัย ในการเป็นนักกฎหมายสาขาต่างๆ มากมายค่ะ
คณะนิติศาสตร์ เปิดสอนสาขาวิชานิติศาสตร์ ชื่อปริญญาคือนิติศาสตร์บัณฑิต หรือ Bachelor of Laws Degree ค่ะ สีประจำคณะและแถบชุดครุย wittaya tanalurkmongkolก็คือสีขาว หน่วยกิตที่ต้องเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบ หน่วยกิตค่ะ โดยในสาขาวิชานิติศาสตร์นี้ก็จะได้มีการศึกษาในเรื่องของกฎหมายธุรกิจ กฎหมายมหาชน และกฎหมายทั่วไปนะคะ เมื่อสำเร็จการศึกษาแล้ว ตัวอย่างอาชีพที่คุณสามารถทำงานได้มีดังต่อไปนี้ค่ะภาครัฐบาล เช่นผู้พิพากษา เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ พนักงานคุมประพฤติ นิติกรประจำกรมและกองในกระทรวงยุติธรรมค่ะ ปลัดอำเภอ ปลัดเทศบาล เจ้าพนักงานที่ดิน เจ้าหน้าที่กรมศุลกากร นักวิชาการสรรพากร สายงานกระทรวงกลาโหม เช่น ตุลาการพระธรรมนูญ นายทหารพระธรรมนูญ เป็นอาจารย์ เป็นนิติกร นักวิชาการแรงงาน และเจ้าหน้าที่บริหารงานต่างๆ ส่วนภาครัฐวิสาหกิจหากเป็นรัฐวิสาหกิจรูปบริการ เช่นการไฟฟ้า การรถไฟ การท่าเรือ การสื่อสาร การทางพิเศษ องค์การโทรศัพท์ หรือว่าจะเป็นนิติกรประจำรัฐวิสาหกิจนั้นๆ และทางภาคเอกชน ก็สามารถทำงานในตำแหน่งผู้จัดการฝ่ายบุคคล หรือว่าจะเป็นนักพัฒนาขององค์กรพัฒนาเอกชน และจะประกอบอาชีพอิสระก็ได้เช่นเดียวกัน เช่น ทนายความชั้นหนึ่ง ที่ปรึกษาฝ่ายกฎหมาย สำนักงานทนายความ หรือประกอบอาชีพธุรกิจต่างๆก็ได้ค่ะติดต่อคณะนิติศาสตร์ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สาม หนึ่ง ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สี่ ถึง ห้า หรือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท แอล เอ ดับเบิลยู ดอท อาร์ ยู ดอท เอ ซี
มาถึงคณะที่สอง คณะบริหารธุรกิจค่ะ ประเทศไทยขณะนี้ยังอยู่ในระยะของแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม ที่ยังต้องการบุคลากรทางด้านบริหารธุรกิจจำนวนมากนะคะ ที่จะไปทำงานทั้งภาครัฐบาล รัฐวิสาหกิจ และเอกชน หรือหากว่าคุณผู้ชมต้องการจะนำความรู้ไปประกอบอาชีพธุรกิจของคุณก็สามารถทำได้ค่ะ ไปดูกันนะคะว่าคณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยรามคำแหงเปิดสอนสาขาวิชาอะไรบ้างค่ะ
คณะบริหารธุรกิจ ชื่อปริญญา คือบริหารธุรกิจบัณฑิต หรือ Bachelor of Business Administration สีประจำคณะและแถบชุดครุย wittaya tanalurkmongkolก็คือสีฟ้านะคะ หน่วยกิตที่ต้องเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบสี่ หน่วยกิตค่ะ สาขาวิชาที่เปิดสอนมี สิบ สาขาวิชาได้แก่ การบริหารทั่วไป การเงินการธนาคาร การตลาด การบัญชี การโฆษณาและการประชาสัมพันธ์ อุตสาหกรรมการบริการ การบริหารทรัพยากรบุคคล ธุรกิจระหว่างประเทศ การประกันภัย และสาขาวิชาการท่องเที่ยวค่ะ เมื่อสำเร็จการศึกษาแล้ว ตัวอย่างอาชีพที่คุณสามารถทำงานได้มีดังนี้ คุณสามารถเป็นนักบัญชี นักวิชาการคลัง นักวิจัย เจ้าหน้าที่ตรวจสอบภายใน หรือเจ้าหน้าที่วิเคราะห์งบประมาณค่ะ เป็นนักวิชาการ นักประชาสัมพันธ์ นักวิชาการฝึกอาชีพ นักวิชาการพัสดุ เจ้าหน้าที่วิเคราะห์นโยบาย หรือเจ้าหน้าที่วิชาการการเงินและการบัญชี รวมทั้งเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยก็ได้ค่ะ โดยเฉพาะที่กรมสรรพากร กรมศุลกากร คุณก็สามารถเป็นนักบัญชี นักวิชาการคลัง นักวิชาการสรรพากร เจ้าหน้าที่วิเคราะห์นโยบายและแผน นักวิชาการการเงินและการบัญชี นายตรวจศุลกากร เจ้าหน้าที่ตรวจสอบภาษี และเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการลงทุนค่ะ ส่วนภาครัฐวิสาหกิจ สามารถทำงานได้ทั้งงานรัฐวิสาหกิจรูปบริการ เช่น การสื่อสาร การไฟฟ้า การประปา การรถไฟ โดยจะไปเป็นนักบัญชี ผู้ตรวจสอบบัญชี นักวิชาการขนส่งเป็นต้นค่ะ และรัฐวิสาหกิจรูปพาณิชย์ เช่น ธนาคารต่างๆ และบริษัทหรือโรงงานที่เป็นรัฐวิสาหกิจ โดยเป็นนักวิเคราะห์องค์การ พนักงานการเงิน พนักงานวิจัยตลาด พนักงานพัฒนาธุรกิจ หรือเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการท่องเที่ยวค่ะ ส่วนในภาคเอกชนก็สามารถประกอบอาชีพเป็นผู้จัดการฝ่ายต่างๆ งานโฆษณา พนักงานบัญชี พนักงานขาย พนักงานฝ่ายต่างประเทศ มัคคุเทศก์หรือจะประกอบอาชีพค้าขาย และอาชีพส่งเสริมกิจกรรมทางบริหารธุรกิจที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สาม หนึ่ง ศูนย์ แปด สอง สอง หก เจ็ด หรือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท บี เอ ดอท อาร์ ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ค่ะ
คณะที่สามคณะมนุษยศาสตร์ค่ะเป็นศาสตร์แห่งการเรียนรู้เพื่อความเข้าใจความเป็นมนุษย์ในสังคมเพิ่มมากขึ้นเป็นวิชาที่มีเนื้อหากว้างขวางเข้าไปในวิชาแขนงอื่นๆมากมายเมื่อสำเร็จการศึกษาจากคณะนี้แล้วสามารถนำความรู้ที่ได้ไปช่วยเหลือผู้ที่ประกอบอาชีพอื่นๆได้เป็นอย่างดีค่ะไปดูกันนะคะว่ามีสาขาวิชาอะไรบ้างที่เปิดสอนค่ะ
คณะมนุษยศาสตร์ ชื่อปริญญาคือ ศิลปศาสตร์บัณฑิต หรือ Bachelor's Degree in Arts Program สีประจำคณะและแถบชุดครุยวิทยา คือสีแสดนะคะ หน่วยกิตที่ต้องเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ หน่วยกิตค่ะ สาขาวิชาที่เปิดสอนมี สิบสาม สาขาวิชาได้แก่ ภาษาอังกฤษ ภาษาไทย ประวัติศาสตร์ ภาษาฝรั่งเศส ภาษาเยอรมัน ปรัชญา สื่อสารมวลชน สังคมวิทยาและมนุษยวิทยา สารสนเทศศึกษา ภาษาสเปน ภาษารัสเซีย ภาษาจีน และประวัติศาสตร์เพื่อการท่องเที่ยวค่ะ โดยเมื่อสำเร็จการศึกษาแล้ว ตัวอย่างอาชีพที่คุณสามารถทำงานได้มีดังนี้ค่ะ เป็นครูสอนวิชาบรรณารักษ์ ครูสอนวิชาประวัติศาสตร์ วรรณคดี นักวิชาการศึกษา นักวิจัยสังคมศาสตร์ นักอักษรศาสตร์ บรรณารักษ์และสารสนเทศ หรือเจ้าหน้าที่วิเทศสัมพันธ์และนักประวัติศาสตร์ก็ได้ค่ะ เป็นนักสังคมสงเคราะห์ นักพัฒนาชุมชน นักการข่าว หรือนักสารสนเทศ ด้านสายงานกระทรวงการต่างประเทศได้แก่ เป็นพนักงานแปลเอกสาร เจ้าหน้าที่การทูต ล่าม เจ้าหน้าที่กงสุล และเจ้าหน้าที่สารนิเทศก็ได้ค่ะ โดยเฉพาะการสื่อสารนั้น คุณสามารถเป็นผู้ประกาศข่าว เจ้าหน้าที่บริหารงานบุคคล นักจัดรายการวิทยุโทรทัศน์ ผู้สื่อข่าว และพนักงานฝ่ายต่างประเทศเป็นต้น ส่วนภาคเอกชนก็สามารถประกอบอาชีพเป็น นักเขียนประเภทวิจารณ์ นักหนังสือพิมพ์ เลขานุการ นักประชาสัมพันธ์ และอาชีพอิสระก็สามารถทำได้ เช่นค้าขาย ช่างฝีมือต่างๆ ศิลปิน ธุรกิจต่างๆ อาชีพบริการสังคม หรือนักจัดรายการวิทยุโทรทัศน์อิสระค่ะ ติดต่อคณะมนุษยศาสตร์ ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สาม หนึ่ง ศูนย์ แปด สอง หก สาม และ ศูนย์ สอง สาม หนึ่ง ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ เก้า หรือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอช ยู เอ็ม ดอท อาร์ ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ค่ะ
ย้ำกันอีกครั้งนะคะ จบม สาม เรียนรามคำแหงได้แล้ววันนี้ สมัครเป็นลูกพ่อขุนได้หลายวิธีด้วยกันค่ะ ทั้งที่มหาวิทยาลัยรามคำแหง สมัครทางไปรษณีย์หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอรีจิส ดอท อาร์ ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ครั้งนี้สาระดีๆ แนะนำให้คุณผู้ชมนั้นได้รู้จักกับคณะต่างๆไปแล้วนะคะ ก็คงจะตัดสินใจกันได้แล้วนะคะ